สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากิน ตำสายบัวกุ้งสดกัน ผักมาจากเมืองไทยนี่มื้อแรกนะตำสายบัวกุ้งสด ผักกระเฉด ผัด น้ำมันตาผัดพริกตาแดง นะ นี่ ปลา เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ มาเด้อมาเด้อ <laughs> มื้อแรกค่ะมื้อแรก ก็จะกินแกงไตปลาก่อน แกงไตปลา กับผัก อื่นๆนะ เยอะแยะเลยค่ะ เนาะ กินกินไม่ถูกแล้วค่ะ ของเยอะเกินกินคนเดียว อืม อร่อย ส้มตำกุ้งสด ส้มตำอันเนี้ยน้ำสายบัวกุ้งสด ลืมถ่ายรูป แป๊บนึงถ่ายรูปแป๊บ ต้องถ่ายรูป โพสให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆ ไม่ได้เห็น เนาะ ผัด กระเฉด ถ่ายรูปแป๊บ ด่านอะ กงสุล แป๊บหนึ่งนะ ไปถ่ายรูปให้เพื่อนท่านอื่นได้ดูด้วย ผ่าน
Ja.
อืมเอาวิดีโอ
Wat ben je via iPhone zo?
อืม
Momentje. One of the momentjes van Pink, oké?
ด่านกงด่านเขาเรียกด่านอะไรด่านตรวจคนเข้าเมือง ก็ตรวจของเอเหมือนกันนะ เอาของเอไปสแกน เขาบอกเธอเอาอะไรมามั่ง เขาบอกเอาผักมาจากเมืองไทยต่างๆเอามากิน เขาบอกมีหมูไหมเราบอกไม่มี เขาบอกมีชีสไหม มีเนยไหม เราสงสัยเขาไปเห็นทุเรียนมั้งเขาก็เลยถามว่ามีชีสมีเนยไหมเราบอกไม่มี <laughs> เห็นเหลืองๆเหมือนทุกกองทุกกองทุเรียนเนาะ เขาก็เลยเหมือนเหมือนชีสเหมือนเนยอะ เราบอกไม่มี แล้วเขาก็ถามว่า มีน้ำมีซิตรุนไหม ซิตรุนนี่ก็คือมะนาวนะคะเพื่อน มะนาว มันถามมีไหมมีมะนาวไหม ไม่มี อืม เขาก็เอาของเราไปสแกนในช่องอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไป ก็บอกไปได้ เราก็ไป ตอนแรกเราเดินไปอย่างเนียนเลยนะโดนสะกิด <laughs> โดนสะกิดไปตรวจอะตอนแรกเราไปอย่างเนียนอะ โดนสะกิดไปตรวจ ส้มตำสายบัวกุ้งสดอร่อยค่ะอืม สตอ <coughs> สตอ เพื่อนๆคงแปลกใจว่าทำไมเออยู่เมืองไทยเอไม่ทำอาหาร คือ อยู่เมืองไทยมันมีของให้เราซื้อ แต่เราอยู่เมืองนอกเราไม่มีร้านให้เราซื้อเราก็ต้องทำอาหารเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งไปอยู่เมืองไทยเราก็อยากพักผ่อนเราก็ ไม่อยากทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกแกงส้มแกงอะไรเดี๋ยวเอจะทำให้ดูนะ เอเอาดอกแคมาละ มันไม่เปลี่ยนซิมเลย มันเป็นซิมเมืองไทยอยู่ อืม น่าอร่อย ส้มตำ เมื่อคืนที่เอนอนบนเครื่องนะ ก็คือว่า มันมี ที่ว่างอะนะคะ ก็เลยได้นอนได้ ครั้งแรกที่เอได้นอนบนเครื่องบินนะ จริงๆ ส่วนใหญ่ไปจะเต็มจะเต็มจะเต็ม น้อยมากที่จะไม่เต็มนะคะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่นี่จะเต็ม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 หมดเลยนะเครื่องบินอะ แต่พอดีเมื่อวานมา อืมไม่เต็ม วิธีจองตั๋วเครื่องบินให้ได้นั่งคนเดียวถ้าไปเป็นคู่สามีภรรยานะ ไม่ต้องสมมติว่ามี สมมติว่ามีสามที่นั่ง เราจองริมหน้าต่างกับริมทางเดินตรงกลางเว้นไว้ รับรองคนอื่นเขามาดู เขาก็ไม่อยากจะนั่งกับเราแล้วเพราะว่ามันมี มันมีตรงตรงกลางคนจองไว้ ตรงริมทางเดินคนจองไว้ สมมติว่าถามสามที่นั่งนะคะ แล้วตรงกลางมันว่างอยู่ เราก็จองอย่างนั้นแหละ เราจองอย่างนั้นแหละเราจองริมหน้าต่างกับริมทางเดินตรงกลางว่างไว้ แล้วคนอื่นที่เขามาจองตามหลังเขาเห็นตรงกลางว่างไว้เขาก็ไม่อยากนั่งแล้วเขาก็ไปไปเลือกไปเลือก ที่ริมหน้าต่างหรือที่ริมทางเดิน ยกเว้นแต่ว่าเขาจำเป็นจริงๆ ที่เขาจะต้องมาไปจะต้องบินไปอ่ะเขาถึงจะจองนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันทำให้เราได้ได้ได้ที่ตรงกลางอ่ะ เป็นเคล็ดเป็นเคล็ดลับดีๆที่เพื่อนจะตจะจองตั๋วเครื่องบินนะ แต่ว่าก็จะ ก็จะไม่เสมอไปนะคะเพื่อนๆ จะไม่เสมอไปที่คุณจะโชคดีแบบนี้ คือรอบที่แล้วเอกก็จองอย่างเงี้ย ก็คือเอกก็ต้องนั่ง เอกก็ต้องเปลี่ยน <laughs> คือเอกก็จองตรงกลาง เอยเอยจองตรงข้างกับริมหน้าต่าง แล้วตรงกลางดันมีคนมา มานั่งด้วย เพราะว่าเขาจำเป็นต้องไป เขาก็ไปอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เราก็ไปเปลี่ยนกับเขาได้ เราก็คุยแบบว่าขอเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาเราก็เปลี่ยนได้อะไรเงี้ย อืม อืม อร่อยนะ ใส่สตออืม กุ้งสด นู่นลุงค้างอยู่นู่นค่ะ อืม sorry มัวแต่หันไปกุ้งสด อร่อย มัวแต่หันไปทางผักแต่แกงไตปลา ไม่ใช่แกงไตปลา ไตปลาคั่วกลิ้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ผมถึง ผมถึง
ผมถึง
บ้าน
บ้านผมถึงบ้าน
แล้วครับ
Pink ผมถึงบ้าน
ผมถึงบ้านแล้วครับ
ผมถึงบ้านแล้วครับ
อืม ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ
Pink ขอบคุณเพื่อนมากๆขอบคุณ
ขอบคุณ เพื่อน
สบายดีไหม
ๆนะ <laughs> บอกพูดอย่างไปแก ดื้อใครดื้อ
Bon. Kijk du, Pink du.
<laughs> โอ้โห ว่าชัดแจ๋วเลย
Pink du.
กินไหม
Nee.
<laughs> อร่อย อร่อย
Ja, อร่อย
ส้มตำ
Hè?
ตำ
ตาม
สายบัว
สายบัว
กุ้งสด
กุ้งสด
ฝีมือพิงค์
ปีใหม่พิงค์
อร่อยมากๆเลย
อร่อยมากๆเลย
ไปไหน
Nee, kom zo terug.
อัดผักเยอะและอิ่มค่ะเพื่อนๆ ปกติจะไม่อิ่มนะเนี่ย แต่อัดผักเยอะ มีผักเยอะก็เลยอิ่ม ผักปลอดสารพิษค่ะ เด็ดมาจากภูเก็ต บ้านเพื่อน เอาไว้ไปกินตอนสองนะคะเพื่อนๆ กินกับขนมจีนเนาะ กินกับข้าว กินอะไรให้หมดดี กิน แกงไตปลาให้หมด อืม ลืมกินปลาเลย ว่าจะกินผักกันนี่ลืมกินปลา ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวฮอลแลนด์แดนหรรษา by Pink นะคะ อย่าลืมเอฝากกดติดตาม แล้วก็ ติดตามผลงานช่องลุงฮันได้นะคะ ครัวแดนหรรษา by ลุงฮันค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยว จะให้ลุงฮันทำกับข้าว เดี๋ยวก็จะ เอา วิดีโอที่ไปถ่ายทะเลถ่าย ธรรมชาติที่สวยงามที่ภูเก็ต เอาไปลงที่ช่องลุงฮันนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อันนี้มื้อแรกที่ถึงเมืองไทยนะคะ <laughs> อร่อย อร่อยไม่อยากหยุดเลย <laughs> เดี๋ยวจัดกระเป๋าเสร็จ จะมากินต่อ <laughs> วันนี้ขอสองมื้อนะ <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ทำงาน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย